สวัสดีครับ วันนี้ออกแล้วนะฮะ มาฟุกนะครับ อยู่กับขอนไม้ล้มนะครับ เห็นตัวเข้าตัวออกนะฮะ ยังไม่เห็นรังนะครับ เห็นไหมครับ ตัวจะบินให้เต็มเลยนะครับ ผึ้งต่ำนะฮะ ไปดูกันครับผม เข้ามาแล้วนะฮะ รังใหญ่นะครับ แต่คงจะไม่เต็มนะฮะ แต่ก็อยู่ข้างทางนะครับ ต้องเอานะฮะ เสียงขู่นะครับ ลุยครับผม ผมต้องเป่าควันใส่แบบนี้นะครับ ควันโดนแล้วนะฮะ โหยังอ่อนนะฮะ ก็ต้องเอาน้ำแล้วนะครับ โดนควันนะนะครับ อ่า ปาดเอาน้ำมาแล้วนะครับ มีตัวหนอนหน่อย ปิดตานิดเดียวเองนะฮะ อาจจะอยู่นะครับ ล้างทิ้งไว้นะครับ ถ้าอยู่ก็มาเอาอีกรอบนะฮะ จะเกาะอยู่อย่างเดิมนะครับ อีกประมาณสิบวันนะฮะ มาเอาใหม่นะครับ ถ้าอยู่นะฮะ ผมเอาน้ำมาครับ ไปกันต่อครับผม บ้านใครมีป่ากล้วยน้ำว้านะครับ เพิ่งกินหัวปีเหมือนกันนะฮะ ดูง่ายครับผม ปีกล้วยเนี่ยนะครับ เอาน้ำหวานนะฮะ อันนี้ผึ้งหลวงนะครับผม เมื่อกี้ได้มาลังนะครับ ตัดเอาแต่น้ำนะครับ เพราะว่าไม่เต็มนะฮะ ปล่อยไว้เผื่อได้รอบสองนะครับ ผึ้งลงเยอะนะช่วงนี้นะครับ บางรังก็อ่อนนะ ดูตัวอย่าไปดูแบบนี้นะฮะ เราต้องดูดูในแง่ออกมาอากาศนะฮะ จะได้รู้นะครับว่าบินไปยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่หมดหน้าแห้วหมูนะฮะ อันนี้เพิ่งกินอยู่นะครับ สารพัดดอกเลยนะครับ หน้าฝนนะฮะ มีประโยชน์นะครับ เมื่อกี้กินหัวปีนะฮะ ตอนนี้แห้วหมูอีกแล้วนะครับ แต่จะกินช่วงเช้านะ ตอนนี้ก็สายแล้วครับ สองโมงกว่านะครับ ยังมีตัวกินอยู่นะครับ ดูไม่ยากนะครับ ถ้าใครอยากจะเจอดอกพวกนี้นะต้องออกแต่เช้านะครับ ก็คือเพิ่งจะกินช่วงเช้านะฮะอันนี้ผมมาสายหน่อยนะครับวันนี้ สารพัดดอกนะฮะถ้ามันจะกินนะครับ จะหาง่ายกว่าเรามาสายนะครับสายเดี๋ยวจะหมดตัวกินนะครับ ก็จะไปกินดอกอย่างอื่นเราจะไม่ค่อยเจอนะฮะ ต้องดูตัวครับผม อ่าดูตัวดอกแห้วหมูเมื่อกี้กับหัวปีนะฮะเจอแล้วนะครับเห็นริบๆนู่นเลยนะฮะดำๆนะครับ ต้นงิ้วครับผม เห็นไหมฮะ สงสัยจะอ่อนนะครับตรงนี้นะครับ อ่อนครับผมไม่ต้องลุยเข้าไปเลยนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดนะฮะ เนี่ยครับ อ่อนฮะ